ธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับคนไทยได้อย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็ทำได้อย่างเต็มที่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าในยามแข่งขันของต่างประเทศที่เข้ามาด้วยแล้วเนี่ยนะครับของไทยก็ไม่น่าจะแพ้
วันดีคืนดีเขาก็มาบอกว่าเขาจะเปิดบริษัทนะคะอยากชวนพี่สุมาร่วมด้วย เชื่อไหมคะพี่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยพี่คิดอย่างเดียวว่าโอเคไปคุณโก้ช่วงนั้นพี่มีรายได้อยู่ก็หลัก 2-3 แสนแล้วนะคะต่อเดือน
โครงการนี้เราคาดว่าอย่างน้อยนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะสร้างห้องสมุดเคลื่อนที่ของ Amway นะครับที่ 77 แห่งทั่วประเทศไทย
เข้าไปดูได้เลยว่าบางทีเรายังคงสภาพปกติอยู่ นั่นแสดงว่าไม่ได้มีปัญหากับทางอย.นะครับ แต่อาจจะมีปัญหากับผู้ให้ข่าวมากกว่า <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ให้ข่าว
สิ่งที่ไทยประกันชีวิตต้องการก็คือจริงๆ อยากให้คนไทยเนี่ยดูแลกันนะครับดูแลช่วยดูแลกันดูหนังไทยเยอะๆนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยอุตสาหกรรมการสร้างหนังไทยหรืออุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยก้าวไปสู่การเป็นสากลได้
แนวความคิดนะฮะด้วยการจัด9ขุนพล9สายงานที่จะเป็นนักรบลาชูเล่ผมเชื่อมั่นว่าในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่เอเชียนี้จะทำให้วงการขายตรงและวงการธุรกิจเครือข่ายต้องหันกลับมามองบริษัทลาชูเล่เอเชีย
We think that the leadership in this company, they've been in many companies before, and they look at Jeunesse as the company that they will someday retire with, and that includes our leadership in Thailand.
ค่ะผู้นำ ต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็มอง Jeunesse ว่า Jeunesse จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขา
การที่ไม่มีของพวกนี้มันเหมือนเป็นการบั่นทอนความสามารถที่เราจะสู้ได้ในตลาดโลก ไม่ใช่ว่าสร้างแต่อย่างเดียวต้องสร้างแบบได้ผลด้วยได้ผลที่เป็นรูปธรรมอ่ะ
เป้าหมายของบริษัทไทยเฮลท์นะครับในปีนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าที่จะเป็นผู้นำนะครับทางด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ก็หวังว่าไทยเฮลท์เนี่ยคงจะขึ้นอันดับหนึ่งในไม่ช้านี้นะครับ
สมาคมการขายตรงไทย ต้องเรียนด้วยอย่างความภาคภูมิว่าเราเป็นสมาคมแรก ที่ได้ก่อตั้งขึ้นจากรุ่นพี่ๆนะครับ ที่ได้ร่วมกันมีเจตนารมณ์ที่ดีที่จะจรรโลงแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมให้อยู่ในมาตรฐานที่ดี